เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัว Sprint 2024 นะคะ มีหน้าจอแสดงผลฟังก์ชันอะไรบ้าง พอเราเปิดสวิตช์ on กุญแจขึ้นมาปุ๊บนะคะ ตรงหน้าจอก็จะมี สัญลักษณ์ต่างๆ ขึ้นมาแสดงผลเหมือนในคลิปนี้เลยนะคะ อย่างจุดแรกนะคะ ตัวนี้จะเป็นรูปเตือนให้เราเติมน้ำมันรถนะคะ เนื่องจากคันนี้เป็นรถใหม่นะคะ น้ำมันจะยังไม่ได้เติมเข้าไปนะคะ แล้วก็ตัว ABS ที่เราเห็นเนี่ยมันจะกระพริบตลอดนะคะ คือเป็นปกติของเขาเลย ถ้าเรา มีการใช้งานขับขี่เนี่ย ABS ไฟดวงนี้จะดับลงนะคะ แล้วก็ตัวรูปไฟ Engine สีส้มนี้นะคะ กับรูปไฟรูปน้ำมันเครื่องนะคะสองตัวนี้นะคะ จะดับต่อเมื่อเราสตาร์ทรถเรียบร้อยแล้ว บริเวณตรงนี้นะคะ ตรงจอตรงนี้นะคะ จะบอกเวลานะคะ อย่างด้านบนเนี่ยจะเป็นเวลาปัจจุบันนะคะ ส่วนด้านขวานะคะ เมนูด้านขวาฝั่งนี้ค่ะ ตัวแรกเนี่ยที่เขียนว่า total นะคะ จะเป็นระยะทางกิโลรวมของรถนะคะ แต่ถ้าเราตัว total ตัวนี้นะคะ เราสามารถเปลี่ยนฟังก์ชันไปดูระยะทางของทริปได้นะคะ เดี๋ยวเลื่อนให้ดูนะคะ เวลาเลื่อนไปปุ๊บเนี่ย ระยะทางของทริปนะคะ จะเปลี่ยนไปพร้อมกับเวลาของทริปนั้นๆด้วยนะคะ ซึ่งจะมีทั้งทริป A แล้วก็ทริป B นะคะ ในตัวของรุ่น Sprint Primavera ที่เป็นตัวใหม่เนี่ยนะคะ สามารถจับทริปได้ทั้ง A และก็ B เลย ส่วนเมนูทางด้านซ้ายตรงนี้นะคะ ปัจจุบันเนี่ยมันจะขึ้นแบบนี้มันจะแสดงผลว่ารถเรานะคะ จะวิ่งได้อีกกี่กิโลน้ำมันถึงจะหมด ซึ่งตอนนี้นะคะรถเรายังไม่ได้การขับขี่นะคะ ระยะกิโลก็เลยยังไม่ได้แสดงขึ้นมานะคะ แต่ถ้าเราเลื่อนสไลด์ไปอีกปุ๊บ นี่ตัวนี้รุ่นใหม่ของ Sprint เนี้ยจะบอกขนาดการวัดโวลต์ ปริมาณของแบตเตอรี่แล้วนะคะ จากรุ่นเดิมจะยังไม่มี แล้วก็ถ้าเราสไลด์ต่อไปปุ๊บเขาจะมีค่าเฉลี่ยเรื่องของกิโลเมตรต่อลิตรที่เราใช้นะคะ หรือว่า เนี่ยค่ะ ตัวนี้จะมีบอกฟังก์ชันพวกนี้เพิ่มขึ้นมาจากรุ่นก่อนที่ไม่มี ส่วนตรงแถบด้านขวานี้นะคะ จะเป็นเรื่องของการบอกความร้อนของรถเราอะนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นแถบทางด้านซ้ายตรงนี้ก็จะเป็นบอกปริมาณของน้ำมันเชื้อเพลิงในรถค่ะ แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ รุ่น 2024 หรือว่าทุกรุ่นของ เวสป้า จะมีสัญญาณไฟ EMO กระพริบตลอดนะคะ อันนี้คือเป็นปกติของเขาเลยค่ะ อีกจุดเด่นของตัวนี้นะคะ ในรถตัวใหม่ที่เป็น 2024 นะคะ ตัวนี้ ก็จะมีฟังก์ชันตัวที่ว่า เอาขาตั้งลงเนี่ย รถจะไม่สามารถสตาร์ทได้ ซึ่งจะมีการเตือนที่หน้าจอเราด้วยนะคะ ถ้าเป็นรถปีก่อนๆเนี่ยจะไม่ได้มีผลแจ้งเตือนอะไรตรงหน้าจอตรงนี้เลย อย่างอันนี้เราเอาขาตั้งลงปุ๊บ มันจะขึ้นสัญลักษณ์อย่างนี้เลย เราจะไม่สามารถสตาร์ทรถได้ ประโยชน์ของมันอีกข้อนึงก็คือว่าบางครั้งกรณีถ้าเราใช้รถไปนานๆ เกิดอุบัติเหตุสวิตช์ขาตั้งมีปัญหาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตัวนี้มันก็จะบอกได้ด้วยนะคะ ว่าสวิตช์ขาตั้งเราเนี่ยบางครั้งเราเตะขึ้นแล้วอ่ะแต่หน้าจอยังเตือนเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องของสวิตช์ขาตั้งได้ค่ะ